สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบกับน้องตู่พ่อวงในตอนแลง สบายดีน้องตู่ สบายดี สบายดี นี่เด้ เจ้าสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้นะ <laughs> มาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ว่าซั่นพี่น้อง นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ อยู่ตามสวนตามนาเนาะ ปล่อยไปตามธรรมชาติแบบนี้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ยังเว็นแน่ มันก็ยังมาบ่หลาย เพิ่นก็ไปหากินอาหารอยู่ตามท่งไฮ่ท่งนาพู้น พู้น พู้น ท่งนาหนองสาพู้น เป็ดก็ลอยน้ำอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย พู้น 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 นะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมาอีกจักหน่อย เป็นจั่งใดแม่ใส ฮดผักยามแลง
สบายดี
สบายดีแม่ใส
สบายดี
สบายดี สบายดี
กำลังหดหมากเผ็ด
เพิ่นหดหมากเผ็ดหมากเขือเนาะ แล้วก็ผักแน่ ไม้หมากบวบหมากอื้ออีกเด้อนะ ทางในคางพุ้นเนาะ เอาเข้าไปทางในพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้พี่น้อง หดหมากถั่ว หมากถั่วค้าง ฝักยาวอีหลีเนาะ นี่เด้ หากะเริ่มเป็นหมาก พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ หมากถั่วแม่ใสนะ หมากถั่วฝักยาวแม่ใสนะ ยาวอีหลีเด้นี่นะ
แม่นแนวพี่น้อง
หน่วยทำอิดเอาไว้แนวเลยนะ ไว้แนว ไว้แนว ไว้ปลูกนี่เด้ ตุ้ยอีหลี
แนวนี่ก็เอามาแต่อันหลวงพระบางพุ้นน่ะพี่น้อง
โอ้
ลูกชายต้มเอามา
แน่ๆๆๆ ลูกชายเอามาแต่หลวงพระบางว่าซั่น แนวพันธุ์ นี่เด้ แม่ใสจับให้เบิ่งอีกเด้
เด้นี่
<laughs> หมากยาวๆ พุ้นนะ ว้า ได้เมตรหนึ่งพุ้นเด้นี่นะ ยาวอีหลี เนี่ย ตอนนี้แม่ใสก็หด
ดกๆ เนาะ
<laughs> กำลังเริ่มให้หมาก สองแถว สองแถวก็
โอ้ ก็ได้กิน
แม่นอันหมากถั่วพุ่มก็เอิ้น
หมากถั่วพุ่มหรือหมากถั่วตั้ง
หมากถั่วตั้งหรือหมากถั่วพุ่ม หมากถั่วตัวนี้นี่จะเป็นแบบเลือตามดินเลย บ่จำเป็นได้เฮ็ดค้างมันอีกเนาะ เด้พี่น้อง เด้ หมากเผ็ด หมากเผ็ดแม่ใส เป็นดอกได้นี่เนาะ เป็นดอกได้นี่นะ เป็นดอกคือเริ่มเป็นหมากแล้วเด้พี่น้องเอ้ย หมากเผ็ดอันนั้นนั่น เขาเอิ้นหมากเผ็ดก้นซี่ <laughs> นี่เด้ เห็นว่าซี่กระแดขึ้นนี่นะ ซี่ขึ้น อันนี้ก็คือผักที่มันแก่แล้วเนาะ ก็สิได้เอาหมากเอาดอกมันบัดนี้ เอาดอกเอาหมากไว้แนวปีต่อไป นี่เด้พี่น้อง นี่ก็คือมะเขือเนาะ กำลังให้ดอก กำลังเป็นดอกเลยเนาะ ใกล้สิเป็นหมากละ แม่ใส่เพิ่นปลูกหมดทุกอย่าง อย่างละน้อย แปะ โอ้ย เสร็จ บ่แพ้แบ้ละ แบ้มาญาติกินละ
มาแล้ว มาแล้ว มา คือได้ลูกแล้วเหรอ
ฮะ
คือได้ลูก
แม่ดามันสิได้ลูกก็ได้หั่นเนาะ ท้องใหญ่เลยเด้
ก็
ท้องใหญ่เลยเด้ ท้องใหญ่เลยเด้ จักมันสองโตไปจัก แม่ตัวนั้นเอ๊ะ ได้ลูกสามโต ได้ลูกสามโต
บ้าดู
แบ้ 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 เจ้าแลมโบ ไมโลกับแลมโบ นี่
แลมโบ
ไมโลตัวน้อยฮะ แลมโบมันตัวใหญ่นี่ นี่เด้ ตัวเทิงใหญ่นี่ เออ พันบอ บ่แพ้แบ้แล้วบัดนี้นะ แบ้
บ่แพ้แบ้
แบ้ แบ้ พ่อจะมาให้กินกัน
คือได้ลูก คือได้ลูกอะ ล็อกไว้เลย
เบิ่ง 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 ใส่กระสามให้กิน แบ้ญาติกินข้าวนำพ่อ เอากิน กิน กิน เอากินข้าวกินอาหารนี่ เอา เอา มา มา กิน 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 พี่น้อง ให้อาหารเป็ดไก่ยามแลงยามเช้ากะ มีความสุขอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง อยู่กับสัตว์นี่นะ
นั่งลง
เบิ่ง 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 ขอบายนะ ตัวไหนสิให้บายนะ เอา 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 บายผู้ใหญ่นี่
มาแลมโบ
บายเจ้าแลมโบนี่
มาเออ
เออ เบิ่ง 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 เอ้า บายหมักมันต้น
แน่
ขึ้นได้พี่น้อง มันให้จับให้บายมันคือโตนี่นะ แม่นี่เกิดบายได้ ตัวน้อยนี่กะให้บายนะ แต่น้อยตัวเกิดใหม่นะ ฮะ โอ้ อยู่พุ่นได้นะ มาเด้อ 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 แม่มาแล้วเด้อนี่นะ เออ ยังค้างอยู่ในนาคนนั้น
มันออกมาได้เหรอ
มาได้อยู่
ได้ ได้ บ่ได้เปิดมาได้
แบ้ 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 มาแม่ พาลูกมาแม่ แม่นยังได้ยังมานี่นะ
ตก ขี้ตก
โอ้
เอามาไปดู ได้ต้นหนึ่งเก็บมา
เอ เอามาไปเลย ไปติ เก็บอันมาไว้หยังล่ะ เก็บมา
ดังไฟ
เออ นี่เด้พี่น้อง <laughs> นี่เด้ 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 ขี้ด้วงเนาะ อยู่ในต้นไม้อันไม้กุง
กกกุงพี่น้อง เด้ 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 ขี้ตกเขาเอิ้น มันตกมา
แต่ จะเอิ้นว่าขี้ด้วงขี้ตกมาแต่ต้นไม้
เออ
เออ เอาไป
ดังไฟ
ไว้ดังไฟได้นี่พี่น้องเอ้ย เวลาดังไฟนะ เขาก็จูดแล้วก็
เด้ เปลืองน้ำมันอีก
ใส่จูดดังไฟนึ่งข้าวเนาะพี่น้อง
เด้
นี่เด้ แม่ใสมันไปหาเก็บมานี่
เด้ แต่ปกติ
เอาถุงยางไปเก็บมาหลายๆ เนาะ
เออ ยังอยู่สองต้น
เออ ถือว่ายามฤดูแล้งเนาะ มันจึงมีได้นี่นะ
แม่น
ฤดูฝนก็บ่มีหั้นนะ มีแต่ฤดูแล้ง แบะลูกแฝดสามพี่น้องเอ้ย ญาติกินนมสองเต้า อ้าว ตัวใดสิได้กิน ตัวใดเก่งกับตัวนั้นได้กินก่อน ตรงนี้พี่น้อง ญาติกัน โอ้ย นมสองเต้าสามโต ญาติกันกิน เออ ต้องได้ให้นมเสริมได้นี่นะ เนี่ยเด่น แว่ดีเด่นเลย สบายดีลูกนะ ว้าย ว้าย ว้าย
ให้ก็กิน
เออ
ก็ป้อนกินนี่
นี่เด้ เด้ เด้ มาอีกแล้วเด้
เพิ่นเคยกิน
เพิ่นฮู้จัก นี่เด้ เพิ่นเคยกินนี่
เพิ่นเคยกินเด้ หมดแล้ว
ไปเอาน้ำธรรมดาไป
ตัว
เออ สำหรับคลิปนี้น้องตู่พ่อวงขอลาไปก่อนเด้อ พบกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่พ่อวงเด้อพี่น้องเด้อ มีความคิดเห็นอันใดก็คอมเมนต์มา ให้กำลังแฮงใจน้องตู่พ่อวงต่อไป สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจหลายๆ สบายดี